And I'm on a roll.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Channel GeeBaher นะคะ และในวันนี้นะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลย วันนี้เราจะมาสอนทุกคนไปพร้อมๆกันในการตั้งค่า HUAWEI Watch Fit นะคะ นาฬิกาน้องใหม่จากค่าย หัวเว่ยเนาะ กับมือถืออ่าเราจะตั้งค่ายังไงบ้าง ไปดูกัน ขั้นแรกนะคะ ในการที่เราจะเชื่อมต่อนั้น เราต้องเชื่อมต่อด้วยแอปพลิเคชัน HUAWEI Health ค่ะ ซึ่งเจ้าแอป HUAWEI Health เนี่ยเราสามารถโหลดนะคะ ได้จากทั้ง Google Play Store นะคะ App Store หรือแม้กระทั่งของ หัวเว่ยเองก็จะมีใน App Gallery นะคะ แต่ถ้าสมมติใครที่เป็นเครื่อง หัวเว่ย ใหม่ๆอ่ะ มันก็ไม่ต้องโหลดแอปก็ได้ มันจะมีติดมากับเครื่องเนาะ ทีนี้ง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่เข้าไปนะคะ ในแหล่งดาวน์โหลดของเรา จากนั้นพิมพ์คำว่า HUAWEI Health นะคะ พอเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดนะคะ ในไอคอนที่เป็นรูปสีส้มๆ หัวใจหัวใจอะค่ะ อันนี้เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ แล้วก็รอจนมันเสร็จเนาะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน HUAWEI Health เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้กดเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาค่ะ จากนั้นกดไปที่ยอมรับนะคะ เมื่อเรากดยอมรับเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวหน้าต่างของแอปพลิเคชันนะคะ จะขึ้นมาเป็นหน้าหลักนะคะ จากนั้นกดอนุญาตค่ะ เมื่อเวลาที่ขึ้นคำว่าให้กดอนุญาตนะคะ ให้เรากดที่คำว่าอนุญาตเสมอนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีการตกหล่นในการแจ้งเตือนหรือการเข้าถึงข้อมูลบางอย่างของมือถือ ถัดมาค่ะ เราจะไปกดที่จุดสามจุดด้านบนขวามือนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มตัวนาฬิกาเข้ามาในแอปพลิเคชันนะคะ ให้ไปที่จุดสามจุดจากนั้นกดคำว่าเพิ่มค่ะ หลังจากที่เรากดคำว่าเพิ่มเสร็จแล้วนะคะ แล้วให้เราเลือกคำว่านาฬิกาอัจฉริยะค่ะ รอสักพักนะคะ ให้มันขึ้นตัวข้อมูลของนาฬิกาขึ้นมาให้ครบนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เราเลือกตัวนาฬิกานะคะ ที่เราต้องการเชื่อมต่อค่ะ รุ่นที่ของนาฬิกาที่เรากำลังใช้อยู่อย่างวันนี้เราก็จะเลือกตัว Watch Fit กันนะคะ เราก็เลือก Watch Fit ค่ะ แล้วก็กดจับคู่ กดอนุญาตค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันจะมีให้เลือกว่าเราจะต้องเลือกเป็นรหัสไหนนะคะ มาดูที่นาฬิกากันค่ะ ตัวนาฬิกานะคะ แต่พอเราเปิดเครื่องขึ้นมา มันจะมีให้เลือกภาษาก่อนค่ะ เราสามารถเลือกภาษาไทยได้นะคะ มีหลายภาษามากเลยบนนาฬิกานะคะ จากนั้นพอเราเลือกเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาว่าตัวนาฬิกาเนี้ยรหัสอุปกรณ์อะคืออะไรนะคะ จากนั้นให้เรากลับไปเลือกที่มือถือค่ะ ตัวมือถือนะคะก็จะขึ้นขึ้นมาว่าอ่า หัวเว่ย Watch Fit เก้าสี่ศูนย์ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลือกจับคู่ให้ถูกนะคะ จากนั้นรอสักครู่จนมันเชื่อมต่อกันสำเร็จค่ะ ที่นาฬิกานะคะก็จะขึ้นขึ้นมาว่า มีตัวมือถือรุ่นอะไรขอจับคู่ใช่รุ่นเดียวกับที่เราต้องการไหมหรือเป็นของคนข้างๆเราก็เลือกถูกหรือปฏิเสธไปก็ได้นะคะ ถ้ามันไม่ใช่ของของเราเนาะ จากนั้นค่ะกดตั้งค่าตามภาพได้เลย ในการกดแจ้งเตือนนะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราต้องการแจ้งเตือนบนแอปไหนบ้าง ให้แอปไหนมาแจ้งเตือนบนนาฬิกาของเราบ้างนะคะ ซึ่งก็มีหลายแอปมากๆเลย จากนั้นกดอนุญาตอีกครั้งค่ะ เวลาเราตรวจหาการอัปเดตนะคะ ให้ไปที่คำว่าการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะคะ ในกรณีที่เราต้องการมาเพิ่มการแจ้งเตือนเพิ่มเติมนะคะสำหรับแอปบางแอปที่เราอาจจะเพิ่งโหลดมาทีหลัง เราสามารถเข้าไปที่การแจ้งเตือนได้นะคะ เพื่อมาเปิดการแจ้งเตือนแอปใหม่ๆที่เข้ามาเนาะ ในการตั้งค่าอุปกรณ์นะคะ เราก็ควรจะเปิดนะคะ ตามภาพได้เลย การตรวจสุขภาพนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะวัดทั้งการนอนหลับความเครียดต่างๆนะคะ ให้มาเปิดการใช้งานหน้านี้ทั้งหมดนะคะ ตัวอย่างการแจ้งเตือนนะคะ เราสามารถเห็นการแจ้งเตือนเข้ามาในบนนาฬิกาของเราแบบนี้ได้เลย สามารถคลิกเข้าไปดูได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะที่การเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาค่ะ วิธีการเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาของหัวเว่ยนะคะ ก็ง่ายมากๆเลย แค่คุณเข้าไปที่คำว่าหน้าปัดนาฬิกานะคะ แล้วก็ไปที่เพิ่มเติม ก็จะมีหน้าหน้าปัดนาฬิกานะคะ หลายๆแบบให้เราเลือกได้เลยและอีกวิธีหนึ่งนะคะ หากเราต้องการใส่รูปตัวเองนะคะ ลงไปที่นาฬิกา ให้เราไปที่ของฉันนะคะ จากนั้นเลือกแกลเลอรี่ค่ะ เมื่อเราเลือกแกลเลอรี่เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดที่บวกค่ะ เลือกภาพที่เราต้องการค่ะ จากนั้นก็กดโอเค ทั้งนี้ยังสามารถนะคะ เลือกรูปแบบ แล้วก็สไตล์เค้าโครงได้อีกด้วยนะคะถ้าหากเบื่อๆนะคะ สามารถเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาบนนาฬิกาได้อีกด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากสอบถามการใช้งานเพิ่มเติม ที่ขอแนะนำ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนซูเมอร์ ดอท HUAWEI ดอท คอม เมนูร้านค้า จะพบกับร้านค้าหลายสาขาที่ร่วมรายการนะคะ ให้เลือกสาขาใกล้บ้านของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จองลงทะเบียนไปเข้าร่วมกิจกรรมดีๆ อย่างกิจกรรม Discover HUAWEI เป็นกิจกรรม Workshop นะคะ ที่จะแนะนำการใช้งานต่างๆ ให้กับเพื่อนๆนั่นเอง ในวันนี้ก็ขอตัวไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ไปแล้ว